Los Gatos นะครับ Los Gatos เป็นร้าน Tapas ในเมืองมาดริดประเทศสเปนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังเดินทางไปที่ร้าน Los Gatos นะครับ ซึ่งเป็นร้าน Tapas นะครับ นี่ครับร้าน Los Gatos นะครับ Tapas ก็จะเป็นขนมปังนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้านบนขนมปังด้วยหน้าต่างๆนะครับ แล้วแต่เราจะสั่งนะครับ ก็จะเป็นเป็นคำๆไปนะครับ ก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของสเปนนะครับ อันนี้เป็นน้ำองุ่นนะครับ แล้วก็เรากำลังรออาหารนะครับ อันนี้เป็นมะกอกนะครับ มะกอกก็จะรสชาติออกเค็มๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาว่ากันว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศภายในร้าน Los Gatos นะครับ Los Gatos ก็จะอยู่ใกล้สถานี ที สาม สีเหลืองโซลนะครับ อยู่ใกล้โซล อันนี้เป็นเมนูนะครับ แล้วก็เราก็เลือกสั่ง Tapas มาหลายๆหน้าเพื่อที่จะได้ชิมหลายๆรสนะครับ อันนี้ก็เป็น Tapas ที่เราสั่งมานะครับ อันนี้อยู่ที่ร้าน ร้านอะไรนะ
รัดร้านเหรอ
Los Gatos
อืมเออเออ
นะครับ อันนี้เป็นร้านขาย Tapas นะครับ โดยเฉพาะนะครับ อันนี้คือ Tapas ที่สั่งมานะครับ อันนี้เป็น เป็นเม็ดอะไรอ่ะ
เออ
อันนี้น้ำองุ่น อันนี้คือ Tapas น้ำหน้าทั้งหมดที่สั่งมา อันนี้น่าจะเป็นปลาไหล
อืม
อันนี้ smoked salmon ของจุ๊บ
อืม
ครับ มะกอกมั้งอันนี้น่าจะมะกอกที่จะเค็มๆ นี่คือทั้งหมดนะครับ นี่หน้าจุ๊บนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศของร้าน Los Gatos